โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
แต่ก็ปล่อยทิ้งป่าดิ
ดีมาก
เอาเลย เอาดิ ทิ้งเลย
ฮัลโหล อ้าฮ่า อี
ไอเนี่ยเกล
ฮับ ฮับอยู่
เนี่ยทำอะไรอ่ะ
หนูขับรถดู หนูจะเดินไปตู้
ไปทำอะไร
ไปเอาเจดีบีนะ
นี่อยู่กับฮานะสองคนเหรอ
อยู่กับจุนจ้านด้วย อยู่กับน้องจุน
อ๋ออยู่กับฮานะกับจุนเหรอ
พี่อานะด้วย
อ๋อแล้วทำอะไรต่อไอ้เกลหลาน
อุ้ยตายตายตัวเดียง
ไม่ได้ทำอะไรต่อ ลุงมีอะไรให้หนูทำเหรอ
อ๋อไม่มีอะสิโอเคโอเคอยู่กันสามคนใช่ไหม
ใช่นะ
ดีดีดีแล้วเรารักกัน
ทำไมอะ
โอเค ฮะ
อย่านะ ไอ้ เพียงว่าเดี๋ยวชัวร์ น้อง น้องน้องรีบไปจากที่นี่แล้ว พี่
เกียวอุ้มใครอ่ะ
อุ้มพี่ฮานะ เร็ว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  ชัวร์เลย
พี่ฮานะ
ชัดเลยน้อง น้องดูฝาขวามือไว้เป็นพัสดุเราแน่ๆ
ได้เลย
ต้องออกจากตรงนี้ก่อน
ต้องเอาพี่ฮานะไปชุบก่อน
ใช่
อุ้ยแต่เอาพี่ฮานะลงมา
นั่นไง นั่นไง เห็นไหมพี่บอกแล้ว เห็นไหม
หนูไม่เห็นแจ้ง
ปล่อยชุบชุบ
มิเกลมัวแป๊บนึงวันนึงวันนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอเลย
เธอห้ามทำ ทำไมเวรหนูรอเรือวะ
โอ้ยพัสดุเท่าไหร่เนาะ30,000
60,000เอามาแบ่ง
จุนจ้านเวน
อุ้ยเราแบ่งกันไหม
รวม
พี่หนูช่วย
เนี่ย ให้เขาไปส่งคนเดียว
เธออยากลองไหมล่ะ พี่มีสามนะพี่ มันจะเอาเราพี่ดุกอ่ะ
มีนี่ไหมมียาให้ไหม
เขาจะตาย
มีพี่อานะได้เลยครับ
1942
เตรียมยาเตรียมยา
เตรียมให้พร้อม อาวุธอะอาวุธ
ไม่ได้เอากล่องมาครับ
พี่มี แล้วกระเป๋าอะไร
ไป
ว้าย1928ครับ นี่กระเป๋าอะไรครับ
เอาอะไรคะพี่1551เอ้ย2132 2132โอ้โห
ให้
ให้ทำไมเนี่ยไปไปไป ไม่ต้องให้
เธอห้ามทำ เดี๋ยวอยากให้เขาแทงเธอคนแรก ใส่ก่อยังครับ
พี่ใส่แล้วใส่ตั้งแต่แรดอบละ
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ
<laughs> วิถ้าเรารอดเราน่าจะได้30,000อ่ะ
กี่นาทีอะ
ไม่รู้ น้องดูหน่อยเมื่อกี้ลุงประกาศกี่นาทีอ่ะ
หนูไม่มีแจ้งเตือน
หมดเวลาทุ่ม45 5 ทุ่ม 45
เฮ้ยใครโทรมา แม่งโทรมาจากเลยเนาะพอหนูโดนพัสดุอ่ะ
เกลอยู่ไหน
ทำไมมึงมีอะไร
ไหนอยู่ไหน
อยู่บนขนม
พี่คันนั้นมันตามเราแปลกๆ
ตรงไหน
พี่คันนั้นมันตามเราแปลก
เปิดวงกระซิบเปิดวง normal ไว้อย่าให้เขาได้ยินเสียงเรา
ไม่บอกอย่ามายุ่งกับกูไปเลยไปไหนก็ไป ไปเลย
เดี๋ยวไปหา
ไม่ต้องมาหาแค่นี้แหละไม่อยากเจอ
ไงพี่ก็คิดถึง
ไม่ต้องมาคิดถึงตอนนี้อ่ะไปเลย
ไม่
ไอ้พวกนี้แม่หวานจะเอาตังค์อยู่แล้ว
ๆนิสัยไม่ดี
30,000ต้องเป็นของพวกเรา
ใช่ใช่
คนละ30,000เหรอ
ใช่
โอ้แล้วดูพี่แล้วดูรถเราดิ โอ้โห
ยิ้ม
แล้วเราไม่จะพังแล้วชนทีเดียวไม่น่าจะพังเลยมั้งน่ะ
ดูไม่มีกองเทส
นี่เราจะไปไหนอ่ะ
เราขับไล่เขาไหม
ตาย
พี่ขับขึ้นไปพี่
เกลอย่าลง
เฮ้ยลงลงลงเดี๋ยวตายลงลงตายทุกคนเดี๋ยวมันหายใจไม่ได้
เราว่ายน้ำหนีกันไหม ว่ายน้ำหนีไปที่เบิกเรือกัน
แล้วมึง นี่นะ
เราว่ายน้ำกัน
ตามมาตามมา ล็อกรถเดิน ชีวิต
เกล
ครับ อย่าบอกใครว่าเราอยู่นี่
ฮะ
ห้ามบอก
ไม่ อ๋อ งั้นพี่ฝากดูน้องก่อนได้เปล่าหนูไม่ว่างอ่ะ เอ้ยหนูไม่รู้ว่าหนูอยู่ไหนอ่ะพี่
<laughs> แม่งเหลี่ยม
ก็คือเอาแต่ว่ายังไม่รู้ไงว่าอยู่ไหน คืออยู่บนถนนพี่จริงๆไม่ได้อยู่
ไม่รู้ว่าพี่แพทส่งโลมากลางทะเลปะ
เออพี่หนูฝากพี่ตามหาน้องก่อนได้ไหมหนูทำธุระอยู่ขอบคุณนะคะพี่สามีหนูรักพี่นะ
อ๋อไม่ได้กลางทะเลอยู่ ไอ้นี่อยู่
ไปแลนฟ้า ฮะ เฮ้ยถ้าหมดเวลาเดี๋ยวเราก็จะได้ตังค์ ไม่ไปแลนฟ้าก่อนไงหรือว่าว่ายน้ำไปตรงนู้นเลย
ค่าหัวเราหมดตอนนี้ค่าหัว4-5
ไม่ใช่เรือเขาอยู่ไอ้นี่ เออว่ะเรือว่ะ เออว่ะเรือ ทำอะไรเรือวะน่ะ ไปเรือนะไปเรือข้างหน้า
ไปไปไป
ไม่ใช่เรืออีกเรือนึงใช่เปล่าวะ เรือที่อยู่ตรงนู้นน่ะเรือที่อยู่ข้างๆสะพานปลา
เดี๋ยวว่ายตามพี่ไป
ทำไมจุนมันว่ายช้าจัง เราต้องได้ตังค์30,000
จริง
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮียพูดมา ก็มีเหตุผล
อ๋อยังไม่ใกล้เลยแม่อีกไกลเลยโรคจิต พี่ ไปข้างบนไปข้างบนสเก็ตบอร์ด น้องใช้สเก็ตบอร์ดใช้สเก็ตบอร์ดไปเรือตรงนู้นนะ อีกเรือนึงอ่ะพี่มีไหมสเก็ตบอร์ด
มี
น้องมีบาวอ๋อโอเคมี หนูกำลัง เอาชีวิต รอดอยู่ ลุง บอกไม่ได้
เนี่ยเหรอ
ไม่ใบเดีย
มันคืออะไรอ่ะมันเก็บได้ด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะ
หอย
พี่งอตรงนี้มีหอยด้วยเหรอ
ข้างหลังไงเมื่อกี้
อ๋อใช่ที่เก็บหอย
เก็บหอย
ไม่บอก ดูลุงดีอ่ะจะให้หนูบอกอย่างเดียวเลย
ถึงพี่ไหมคิดถึงพี่ไหม
คิดถึง
ถึงแค่ไหน
ไม่
โอเค
คิดถึงแค่พี่เนาะ
ถือพูดดี
<laughs> ถ่ายรูปไปให้ยุงดีกว่า <laughs> ลุงไม่รู้หรอกอยู่ตรงไหน ลุงบอกลุงส่งคนมาดูแล้ว
เอาไอ้เกลเราจะส่งให้ลงดูทำไมอ่ะ
ไหนนะ ไม่ใช่ เอาสเก็ตบอร์ดหนูบักไป รับน้องก่อน หรือว่าเราไปเอารถ เอาไง
เราไปเบิกเรือดีกว่าไหม
เราไปเบิกรถดิ เบิกเรือ มันไงมันก็รับไม่ได้อยู่ดีอะเรือ ก็มีแต่
พี่มีเรือนะ
งั้นเดี๋ยวจะเบิกสี่ประตูแล้วก็ไปรับน้อง
โอเค
ระวังบิงนะ
ใส่หมวกแป๊บ เฮ้ยอยากไปบนถนนเดี๋ยวมีคนเห็น ไปแดนฟ้า
เกล เฮ้ย ต้องไปแลนฟ้าเราจะไม่โดนเหรอ
เดี๋ยวหนูไปคนเดียวเองพี่อยู่ตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวหนูแบบแอบหรือเปล่าวะพี่เดี๋ยวหนูต้องดูก่อนว่ามีคนหรือเปล่า
ได้ นี่เดี๋ยวขึ้นข้างบนไปส่องดู
ไม่ต้องขึ้นฝั่งข้างหน้าตรงนี้มองไม่เห็นนะคนหินข้างหน้าพี่
ไม่ตรงนี้มันมีที่มองอยู่เอ้าปั๊มอะไร ปั๊มทำไมกูปั๊มทำไมกู
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ใช่ปะเสียงเหมือนคนเดินเลยอ่ะ เกล
ใครอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยจอด
เกล วิ่ง
ใครอ่ะพี่มาช่วยหนูเหรอ ฮะ
ไปไหมไปไหมไปไหมไป
พี่คือใครก่อน
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่
อย่าพาไปเอาเรืออย่าพาไปเอาเรือเร็ว
ใครวะ มันไม่รู้เป็นใครอ่ะ มันคือใครก่อน หนูจะยิงมันตกรถอ่ะแล้วก็ขับรถมันอ่ะ
เจอแล้วลุงอยู่ ฟ้าครับลุงไฟฟ้า
ไม่มันคอกับลุงด้วยอ่ะ มันคอกับลุงอ่ะ อ้า
อุ้มพี่หน่อยอุ้มพี่รอบนึงพี่บัก
อุ้มยังไงอ่ะอุ้มแบบขี่หลังหรือไง
อุ้มแบบไหนก็ได้ลองอุ้มดู
พี่
ไอเกลมันจะเอา
แม่กูเบิกรถดีเบิก
พี่ขึ้นรถ ขึ้นรถ
รถบักไอเกล
อันนี้
รถบักรถ
กูใช้ไม้ตีแม่งเลย เป็นไปไหนแล้ววะ
ไปไป ไปไปไปลงน้ำ
เร็วเกลวิ่งเกลวิ่งเร็วกว่านี้เกลเร็วกว่านี้
มันได้แค่นี้
เลยเกลกระโดดเกลกระโดด จะตายกับเกลอยู่เนี่ย
เราไปที่เรือ